คิดถึงมาก
โอ้โหเพิ่งเจอกันไปเมื่อวันก่อนเอง
ใจมันจดจ่อ
ใจมันจดจ่อ
<chuckles> ว่า ผม90% 100% แล้วนะตอนนี้ผมใจผม <chuckles>
90% 100% ละ
ครับ
คิดว่าเต้ยมาทำไมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ผมก็ยังงงเหมือนกัน
เจอกันไปวันก่อน
จะมาบอกข่าวหรือว่าจะมาพูดยังไงก็ไม่รู้
ความพลัดพรากที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเต้ยเพิ่มเติมไหม บอกอะไรเต้ยไม่หมดหรือเปล่า
ก็มีแต่เป็นทหารอย่างเดียว ที่พลัดพราก
เหรอ
อย่างอื่นไม่มี
ไม่มีชัวร์นะ
ครับ ครับ
ชัวร์เปล่า
ครับ
ไปตามมาให้แล้ว
ครับ
เจอแล้ว
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
โอ้ครับสาธุละ
ไปเจออดีตภรรยา
ครับ แม่ก็อยู่
ยังอยู่ครับ
โอ้ยกอด
ยังอยู่ แต่ว่า ลูกเขาเนี่ยไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอลูกชายเพราะว่า
ครับ
แม่เขาก็บอกว่าตั้งแต่จากห้วยขวางไปอ่ะเขาก็ไปทำมาหากินแล้วก็ถึงกลับไปอยู่ที่
ครับ
ระยองนะครับผม
ครับ
เขาก็เลยขอว่า ตอนที่ได้ไปตามหาหรือว่าไปคุยกับแม่เขาเนี่ยไม่ ขอไม่ให้ถ่ายทำเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยรายการออนแอร์นำเสนอไปแล้วเนี่ย จะไปกระทบ สิ่งที่แม่เขาบอกเต้ยมาว่าสาเหตุที่เขาไปเพราะว่าพ่อเองอ่ะมีเมียอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
นั่นไงนี่คือเรื่องที่พ่อไม่เล่าให้เต้ยฟังไง
ก็ ในลูกคนนี้ครับก็ครับ
ฮะใช่ไหมนี่คือสิ่งที่พ่อไม่เล่าให้เต้ยฟังไงใช่ไหม
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
มันไม่ใช่ว่าพ่อไปเป็นทหารเขาถึงรอไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าพ่อมีเมียอยู่แล้วเขาถึงไม่รอต่างหาก
จริงคือผม จะหาวิธี หนีจากเมียคนนี้
ไม่เกี่ยว
โดยที่ผมจะไปเป็นทหารแล้วผมปุ๊บผมจะใส่ว่าผมไม่เป็นทหารแล้วผมก็จะย้อนกลับมาหาเมียคนนี้
เออ
เรื่องครับผม
นั่นแหละ
ครับ
นั่นมันก็เลยเป็นสาเหตุของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับครับ
ไม่รู้ว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงคนไหนผิดคนไหนถูกแต่ว่าเรา จะปาสองมือ
ครับ
ถูกไหมล่ะเนาะเราก็ต้องเข้าใจหัวอกแม่เขาด้วยเขาก็กลับไปใช้ชีวิตเขานั่นแหละครับผม
ใช่ถูกต้องครับ ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เต้ยไปตามหามาเมื่อวานแล้วเนี่ย คือน้ำเสียงเขาไม่มีโกรธอะไรเลย
ครับ
เขาไม่โกรธอะไรเลย
ผมไม่ได้ทะเลาะกันเลยครับไม่มีเลยมีแต่ว่า พี่เป็นทหารนะ
อา
ดูแลตัวเองให้ดีนะอยู่กับแม่นะอยู่กับพ่อกันนะ
ครับอืมๆ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเป็นทหารเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ข้างหน้าจะไม่แน่นอนก็คือว่าผมกลับมาเป็นทหารปุ๊บ ก็คือว่าผมจะหนีกลับมาหาคนนี้ ครับจะอยู่คนนี้เพราะคนนู้นไปอยู่บ้านแล้ว
อืม
ครับ ผมจะมาหาคนนี้เดินสายกับคู่คนนี้ แต่มันก็อย่างที่ว่ามันก็คือได้พลัดพรากจนป่านนี้
อืม เดี๋ยวแม่เขาต้องค่อยๆ บอก ค่อยๆบอกลูกชายเพราะว่า ลูกชายอาจจะคิดเยอะคิดมากเพราะ40กว่าปีแล้วเนาะ
ครับครับใช่ครับ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม อันนี้รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ผมก็โล่งครับโล่งโล่งแล้วเริ่มโล่งเริ่มโล่งครับเบอร์โทรที่ติดต่อแม่เขาได้ไหม
มี
โอ้ขอบคุณมากครับครับ
ติดต่อได้ติดต่อได้เดี๋ยวให้คุยกัน
ครับครับครับ
เนาะ เดี๋ยว ก็รอเขาพร้อมเขาบอกลูกชายอะไรเสร็จแล้วก็ค่อยสานต่อกันเนาะว่ามันอดีต40กว่าปีละ
ครับครับผม ครับ
มันก็อะไรมันจะต้องสะสางใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับมีชีวิตอยู่ผมดีใจที่สุดแล้วครับ
อืม
มีลูกมีหลานมีหลานมาไม่รู้ผมน่าจะมีนะมั้ง
ไม่มีครับผม ไม่มีเขาไม่มีครอบครัว
ผู้ชายก็ยังไม่มีครอบครัวอีก
ไม่มีครับ
อ๋อ ครับ ในใจหวังผมก็ว่ามีหลาน <laughs> ไม่คนก็สองคน
ไม่มีไม่มี
<laughs> โอ้ยังไม่มีเลย
เขาตั้งใจทำงานอย่างเดียว
ครับ โอ้
งั้นคุยกับแม่เขาไหม
ครับครับครับ
ฮัลโหล
แม่ครับ
ว่า
จ้าตอนนี้เต้ยนั่งอยู่กับพ่อหยัดนะครับ
ค่ะ
มาแจ้งเขาละว่า
อ่า
เป็นยังไงเรื่องราวที่เราเจอกันเมื่อวานนี้
แจ้งเขาแล้วก็ทีนี้ก็รู้ก็สบายใจแล้วไง
โอเคครับผมงั้นแม่คุยกับพ่อหยัดหน่อยไหม
ก็ไม่รู้จะคุยว่าไง
อ่ะ งั้นให้เขาเป็นคนเริ่มต้นบทสนทนาแล้วกันเนาะ
อ่าได้
โอเคครับผม
ฮัลโหล
นะพี่หยัดนะ
อ่า
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้